ท่านผู้ชมเอ้ย ให้เฮาสามัคคีกันไว้คือจังฝนแสนหาบาดย่ามตกลงมาจากฟ้านั่นนะสิไหลโฮมหงอยู่หนองคุณแล้ว
Okay, okay.
<laughs> ซอมข่าวมื้อนี้ครับ บักมีน้อยขอพาท่านผู้ชม ไปร่วมชมและร่วมเชียร์นักกีฬาจากสหกรณ์ครับ ที่สนามกีฬาโรงเรียนหนองเรือวิทยาอำเภอหนองเรือครับ ในการแข่งขันกีฬาสหกรณ์สัมพันธ์ครั้งที่ สิบเจ็ดวสันวะ โดยมีนายกพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์ครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในการเปิดงานนะครับเด้อ เริ่มต้นจากขบวนแห่ครับ โดยขบวนแห่ต่างๆก็จะมีคอนเซปต์เรื่องเล่าเกี่ยวกับนรกสวรรค์ครับ และรณรงค์เรื่องโทษของยาเสพติดครับ เบิ่งดูเบิ่งดู โทษของยาเสพติดนี่ มันรุนแรงขนาดคักเลยเนาะครับ
และก็ตามมาด้วยขุมนรกครับ อันนี้ สุรายาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อ
จากนั้นครับท่านประธานเพิ่นก็เปิดงานกล่าวโอวาทให้กับนักกีฬาในการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเด้อครับเด้อท่านนายกพงศักดิ์เพิ่นก็เห็นความตั้งใจของพี่น้องชาวสหกรณ์แล้ว เพิ่นก็เลยให้โอวาทจักคราวหนึ่งครับ
หัวหน้าส่วนราชการ ท่านรองผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรหนองเรือ ท่าน ประธานสหกรณ์ ท่านประธานสหกรณ์ที่มีประโยชน์นะครับ ซึ่งอ่าล้านแต่ว่าเหรียญทองเข้าได้หลายกว่าหมู่ มีคุณภาพ
เออ
นะครับก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยแหละเป็นแน่
<laughs> บู เออ เออ
นะครับในมาเล่นกีฬาเป็นการ
แดดก็ฮ้อน เล่าก็เว้าอยู่
พอการกีฬาเป็นการส่งเสริมให้ร่างกายตัวเงินแสนเงินล้านกับบ่มีความหมายถ้าร่างกายบ่เกิดมา
อืม ทางนี้ก็ฮ้อน เล่าก็ยังเว้าอยู่เนาะเออ
เป็น
เออ
โคราชจังหวัดขอนแก่นถึงห้าสมัยแล้ว
เออเคลียร์ขี้ดินเล่นวิเคราะห์ฝุ่นวิเคราะห์ดินเล่นนะ
นะครับยังได้มาตัวผมนั่น
เราก็ยังเว้าอยู่
นะครับกีฬาจังหวัดที่จะต้องส่งนักกีฬาไปแข่งกีฬาแห่งชาติ
เออ เราก็ยังเว้าอยู่
ประธานสหกรณ์ ท่านประธานส กร
หลังจากใช้เวลาจักหน่อยครับ <laughs> ในการฟังท่านประธานให้โอวาทแล้ว ก็ฮอดยามที่นักกีฬาอาวุโสต้องนำกล่าวคำปฏิญาณตนครับ แต่เอ๊ะนักกีฬาอาวุโสผู้ที่ที่นำกล่าวนี่เพิ่นอยู่ไสน้อ
เป็นตัวแทนนักกีฬาฟุตบอลคณะศึกษาพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ใส่ละหือเอา คือหลายแท้เอา
บิดาชื่อนายสังเวียนตำบลหนองกง
โอ้เพิ่นอยู่ไสน้อ
อำเภอหนองเรือ
ใส่ละหือเอา
จังหวัดหนึ่งถึงหกที่โรงเรียนบ้านหนองสะ ตำบลบ้านกง อำเภอหนองเรือ แข่งขันกีฬานักเรียนจังหวัดขอนแก่น
ใส่ละหือเอา คือหลายแท้เอา
ตำบลหนองกง อำเภอหนองเรือ
โอ้ โอ้นั่นเด้ท่านผู้ชม <laughs> เห็นแต่กะงอนม้วนๆนั่นละ <laughs> เฮ้ยได้โอกาสเศร้าหมเลยเนาะเจ้านะ
หนีร้อนมาพึ่งเย็น ก็หวังให้เธอเป็นที่พึ่งพา กลับเจอร้อนกว่า เจ็บซ้ำเพราะน้ำมือเธอ ยิ่งหนียิ่งเจ็บตัว ยิ่งเกลียดกลัวยิ่งอยากเจอ อยากเจอคนที่ดี ไม่อยากมี